เริ่มแรกอาจจะพูดได้ว่าโลกใบนี้เรามีแค่ใบเดียวเนาะ หลายๆคนมองว่าเฮ้ยเรื่องสิ่งแวดล้อมกับอุตสาหกรรมแฟชั่นเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องค่อนข้างใกล้ตัวมากนะครับ เราได้ทำการ research มาแล้วว่าแบบอุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมอันดับ2นะครับที่ก่อให้เกิดปัญหาภาวะโลกร้อนหรือผลกระทบที่ไม่ดีต่อโลกใบนี้ เวลาเราทำเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยครับมันต้องใช้น้ำปริมาณมากถึง 2,700 ลิตร น้ำ 2,700 ลิตรเนี่ยเท่ากับคนดื่มได้ 3 ปีเลย แต่ทุกวันนี้เรายังใช้น้ำมหาศาลในการฟอกย้อม หรือว่าน้ำมหาศาลในการปลูกฝ้ายอยู่เลย เริ่มต้นตั้งแต่รุ่นอากงเนาะรุ่นอากงคุณยายเนี่ยเมื่อก่อนเขาเป็นเหมือนซื้อมาขายไป ก็รับซื้อของเสียจากอุตสาหกรรมสิ่งทอ ไม่ว่าจากโรงปั่นด้ายโรงงานทอผ้า โรงงานการเมนต์เสื้อผ้าเก่าเศษผ้าเก่าเศษด้ายทอเนี่ยซื้อมาขายไปรุ่น 2 ก็เห็นโอกาสว่ามีต่างประเทศซื้อไปเยอะเขาไปทำอะไร เขาเห็นว่ามันสามารถทำเป็นเส้นด้ายได้ เขาก็เริ่มมาเปิดโรงปั่นด้ายเล็ก ๆ ขึ้นมา สิ่งที่เขาต้องลองผิดลองถูกก็คือเขาไม่เคยที่จะนำพวกเศษผ้าหรือว่าเสื้อผ้าเก่ามารีไซเคิลเลย เขาก็ต้องมานั่งทดลองเครื่องจักรทดลองการผลิตลองอะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่เขาไม่เคยลองมา จนกลายมาเป็นเส้นด้ายในรุ่น 2 ก็ต้องบอกว่ามันเป็นจุดแข็งที่เราสั่งสมมา 40-50 ปีเลย ผมว่ามันเป็น DNA ของทางแสงเจริญหรือ SC GRAND ว่าเราเห็นของไม่มีค่าแล้วอยากทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น รุ่นที่ 3 หลักๆ เลยน่าจะเป็นเรื่องระบบแน่นอน
ทาง SC GRAND เนาะที่เราทำคือเราเป็นฮับในการรีไซเคิลในการทำสินค้าใหม่จากของเสียที่คนเขาไม่ได้ใช้แล้ว หรือเขาเป็นของเสียที่ถูกละเลยไปไอ้ของเสียพวกนี้มันมาจากอุตสาหกรรมสิ่งทอ ไม่ว่าจะเป็นจากโต๊ะตัดเย็บ จากโรงงานปั่นเส้นด้าย โรงงานการเมนต์ต่างๆไอ้ของเสียพวกนี้เราก็จะไปซื้อมาพอคัดแยกเสร็จปุ๊บเราก็เอาไอ้พวกเศษผ้าเนี่ยเข้าไปในกระบวนการผลิต ก็แปลงสภาพมันจากไอ้เศษผ้าจากเสื้อผ้าต่างๆ จากเส้นด้ายต่างๆ แล้วก็แปลสภาพมาให้มันกลับกลายเป็นฝ้ายเหมือนเดิม หรือว่าเส้นใยเหมือนเดิม แล้วเส้นใยตัวนี้เราก็เอาไปผลิตใหม่เพื่อกลายเป็นเส้นด้ายเป็นผ้า แล้วก็ไปตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าตัวใหม่อีกทีนึงครับ เพราะนั้นตั้งแต่ผมได้เข้ามาช่วยกับคุณวัดเนี่ยสิ่งที่เราทำตลอดแล้วบอกกับทีมเสมอก็คือเรื่องเราต้องเปลี่ยนตลอดนะเพราะเราไม่รู้ว่าแบบอันนี้มันจะใช้ได้ในอนาคตหรือเปล่าเราต้องทำได้ดีกว่านี้เพราะนั้นเครื่องจักรถ้าคนข้างนอกเนี่ยได้เข้ามาดูเครื่องจักรในโรงงานเราเนี่ยของ SC GRAND เนี่ยจะเห็นได้ว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่เครื่องแบบทั่วไป เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเครื่องของเราเนี่ยเราประยุกต์เองเกือบหมดเลย เราพัฒนากับทีมเอง เราแบบเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่เหมาะนะ เราปรับอยู่เรื่อยครับทำให้แบบเครื่องจักรที่เรามีอาจจะเรียกได้ว่า มันเป็นเครื่องจักร SC GRAND นะมันเป็นแบบยี่ห้อ SC GRAND ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
การที่ SC GRAND จะสร้างชื่อให้คนตระหนักถึงว่าเอ้ยคิดถึง SC GRAND คิดถึงเส้นใยหรือผ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือว่าคิดถึง Recycle คิดถึง SC GRAND เนี่ยเราจะเจาะคนพวกนี้เราก็ต้องปรับเปลี่ยนการตลาดไม่เหมือนสมัยเดิมชัวร์เรามองว่าสมัยนี้คนค่อนข้าง consume แบรนด์อะไรใหม่ๆเยอะ เราก็เลยไปทำ collaboration หรือว่าการออกแบบร่วมกับแบรนด์ไทยในประเทศ อย่างเช่นร้านคานิวาลอย่างเงี้ยเราก็มีการทำเสื้อยืดร่วมกับเขาครับ ก็จะมีแคปซูลคอลเลคชันเล็ก ๆ ที่จะออกร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Service Work ทำกางเกงยีน custom ตัวละ 8-9 พันอะไรเงี้ยเราก็มีการทำคอลเลคชันหนึ่งกับเขาทำมาจากเศษผ้ายีนหรือทำมาจากผ้ายีนเหลือใช้ของเขาที่เขาไม่ได้ใช้แล้วเงี้ยเรามา transform ใหม่เป็นกางเกงยีนตัวใหม่ หรือไม่ว่าจะเป็นแบรนด์รองเท้า Mango Mojito ก็เราก็มีการเอาผ้ารีไซเคิลไปทำกับรองเท้าผ้าใบรุ่นใหม่กับทางเขา แบรนด์กากีบรอสที่มีการฝากขายในห้างมากกว่า 30 สาขา หรือว่าอาจจะเป็น Men Detail เป็นเพจเกี่ยวกับ gentleman หน่อย รวมทั้งเสื้อเชิ้ตจากแบรนด์ Notch ที่เขาสามารถ customize เสื้อเชิ้ตได้หลากหลายรูปแบบ สุดท้ายอาจจะเป็นแบรนด์โยธากาที่เป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ขายให้กับโรงแรม 5 ดาว 6 ดาว ผมว่าการทำการตลาดแบบนี้จะทำให้ลูกค้ารุ่นใหม่ได้สัมผัสถึง SC GRAND แบบเข้าถึงได้ โดยที่ไม่ผ่านทางการตลาดแบบสมัยก่อน ช่วงโควิด -19 เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าแบบมันเป็นช่วงเวลาลำบากของหลากหลายองค์กรมากเลย แล้วก็ผู้คนก็ลำบากกันเยอะ SC GRAND ก็เลยมาทบทวนตัวแล้วว่าเอ๊ะเราสามารถทำอะไรให้กับสังคมในช่วงนี้ได้บ้าง เราเลยเล็งเห็นว่าหลากหลายมูลนิธิเนี่ยมีการนำของสินค้า อุปโภคบริโภคไปแจกจ่ายตามชุมชนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนผู้ยากไร้ชุมชนผู้สูงอายุ หรือชุมชนเด็ก เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ SC GRAND เนี่ยสามารถ support ถุงผ้ารีไซเคิลตรงนี้ได้นะ เพราะเรามองแล้วว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวที่ควรยั่งยืน แต่ผู้คนก็ต้องยั่งยืนด้วย ไม่งั้นจะมีใครมาอยู่กับสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาทำแล้วมีคู่แข่งเข้ามาในอนาคตอะเราว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะหนึ่งก็คือมันทำให้เราปรับตัวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา benefit ที่ได้ก็คือลูกค้าแล้วก็โลกใบนี้ เราก็เลยอยากชวนผู้คนเนี่ยมาช่วยสร้างค่านิยมที่ร่วมสมัยและจับต้องได้ โดยการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์และสินค้าที่ผลิตจากเส้นใยของเราครับ
ชื่อจริงชื่อบุญชูชุ่มหฤทัยที่นี่เรียกว่าแม่แต๋วค่ะ อยู่มาตั้งแต่รุ่นคุณยาย
ทำงานที่นี่มาก็คือมาทำต่อจากพ่อ ซึ่งพ่อทำงานที่นี่มา 50 กว่าปีครับ ก็เป็นรุ่นสู่รุ่นมา
28 ปีครับผม ปกครองแบบพี่ๆน้องๆ แบบลูกหลานแบบครอบครัว
Resource หลักของบริษัทเราองค์กรหลาย ๆ องค์กรคือคนงานนะคือผู้คนที่อยู่ในบริษัทเรา ถ้าเราไม่มีพวกเขาเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ ผมว่ามันต้องช่วยกันนะเราดูแลเขาเหมือนครอบครัว ในช่วงโควิดเราอยู่ในสงครามทุกคนก็ต้องช่วยกัน เราจะได้เติบโตด้วยกันระยะยาวครับ